พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม พาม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 
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
อ่ะแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม คู่รักนะ โชคลาภคูณสอง <gasps> ทำไมเลขมันแปลกๆเอาไปสี่ก่อน ไปกดเทอร์โบเลย เราทุนมาสามร้อยนะวันนี้ let's go let's go สรุปว้าวช็อตแรกหนึ่งสี่เก้าสวยงาม พึบ พึบพึบ พึบพึบ ว้าวเข้าแล้ว จัดไป เดี๋ยวซิวันนี้เราจะออกไปสักเท่าไหร่นะ มาโบครั้งแรก ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ได้หนึ่งหมุน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บวาย ให้แค่นี้เหรอ อืม โอ้โหสวย อืมหนึ่งศูนย์หกห้าโอ้ไม้แรกไม่ขี้เหร่ โอ้ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง โอเคเพิ่ม bet เลย bet เจ็ดก่อนตามสูตร เอ๊ะ แหมสูตรนี้มันสุดยอดจริงๆ ไปเลย เฮ้ย สวยงามสองแปดห้า คุณแปดคุณแปดอืม โอ้ว้าว อืมช็อตสองอีกสองสี่ศูนย์ อืมบวกเพิ่มอีกหนึ่งหมุน มาโอ้โหรองเท้า Holy เออหมุนสุดท้าย อือหือไม่แถมด้วย ห้าสี่สาม สวยงาม bet ยี่เลยเออ bet ยี่ไม่มี โอ้ bet สามก็ได้วะ เฮ้อ What the hell แน่นแน่นอืม ไม่ค่อยแน่นยังไม่ค่อยแน่นโอ้ได้เพิ่มอีกหนึ่งหมุน โอ้โห โอ้โหข้างล่างอีก แม่ไม่งั้นนะคูณแปดคูณแปด ไป เออสามหมุนสุดท้าย อ้ามีวายแต่ไม่ได้ใช้ เอ้ยโคตรเดือด ห้าสองแปดศูนย์โอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน ว้าว มีแถมให้หมุนสุดท้าย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ รวมเจ็ดห้าเก้าสามอู้ กำไรแล้ว อีกหน่อยได้ไหม อ่ะเบ็ดเก้าก็ได้แม่งไม่มี อืม ช็อตนี้แน่นๆได้ได้เลิกอะบอกเลย ไป แน่นๆดึบดึบดึบ ดึบดึบดึบ ดึบดึบดึบ ว้าว อ่า แถมฟรีมีแถมฟรีให้อีกเฮ้ยโอ้โห ฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย สองหมุนสุดท้าย ข้างล่าง อ่า อีกทีอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมไปสักที ไปสักที ลุย ฮะ เข้าเลยเหรอ ว้าว มา แน่นๆนะพี่ท่าน อืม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 โอ้โห ข้างล่างไม่มา อะไรกันล่ะครับเนี่ย อ่าสี่หมุน ยังไง โอ้ยังไง สะสะสะเหลืออีกสามหมุนแล้ว เอ้ย ค่อยโล่งหน่อย แน่นแน่นเอียด แน่นเอียด หมุนสุดท้ายแถมหน่อยไอ้หนู โอเคโคตรจะแถมเลยโอ้ โอเคทุนมาสามร้อยโอ้กำไร สามหมื่นบวกบวกโอเคไม่ไม่แย่เลยดีมากเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ